สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แปลงนี้ก็คือหญ้าซิกแนลนะคะ ก็ได้นำขี้วัวมา ใส่ แล้วนะคะ หลังจากใส่ขี้วัวลงไปนะคะ ก็นำน้ำมาราด รดหญ้าซิกแนลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังงามเลยนะคะ ก็ได้ผ่านการตัดให้วัวไปแล้วหนึ่งรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะขยายพันธุ์นะคะ ไปปลูกเพิ่มอีกไว้สำหรับให้วัว การที่เราได้เลี้ยงวัวแล้วก็ได้ปลูกหญ้าไว้ให้วัวนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบเราได้เตรียมความพร้อมให้กับวัวของเรานะคะ ถ้าเรามีพื้นที่ เราก็สมควรที่จะปลูกหญ้าเนาะ เพื่อจะได้ไว้ให้วัวช่วงหน้าแล้ง แปลงนี้ก็จะเป็นหญ้าซิกแนล หญ้าซิกแนลนี่ก็จะต้นอ่อน วัวชอบกินมากๆเลยนะคะ วิธีการปลูกก็จะนำ ต้นหญ้านะคะไป ไปเหยียบเหยียบ ในแปลงที่เรา เตรียมไว้นะคะ ก็พี่เกษตรก็ยังไม่ได้ทำไม่เคยปลูกหรอก ก็เดี๋ยวเวลาที่ จะปลูก เออ งู <laughs> ธรรมชาติมากงู เดี๋ยวเวลาจะปลูกพี่เกษตรก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ <laughs> มีงูด้วยธรรมชาติมากมาก ค่ะเพื่อนเพื่อนๆพี่เกษตรก็ขอจบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเวลาปลูกหญ้าซิกแนลให้วัว เดี๋ยวจะมาถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็สมาชิกของพี่เกษตรทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ